วุ้นคิดว่าวุ้นจะไม่เปิดเลยคนนี้วุ้นเปิดแล้วเป็นไงอะพี่วูดดี้ไม่อยากให้คนมานั่งแบบอ่ะเลิกอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวมีแฟนใหม่อีกแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผู้หญิงทุกคนจะภูมิใจ
ช่วงชีวิตที่ผ่านมาที่น่าจะดาวน์ที่สุดเลย และนานที่สุดคือช่วงไหน
ก็น่าจะเป็นช่วงที่ผิดหวังกับความรักช่วงนั้นแหละ การแต่งงานก็คือสุดท้ายละในชีวิตไม่ได้อยากมีความรักอีกนอกจากแต่งงานสิ้นสุดแต่พอมาเจอกับตัวเองจริงๆอ่ะวุ้นคิดว่าคนเรามันต้องเดินต่อคือถ้าเกิดเรามาจมกับแบบความรักครั้งนี้ทำให้เราผิดหวังทำให้เราเจ็บหรือว่าทำลายชีวิตเราแล้วชีวิตเราก็จะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะมันก็จะอยู่แค่อย่างเงี้ยแล้วเราจะทำลายชีวิตตัวเองทำไมอ่ะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาพวกเรามีคลิปใหม่ๆขึ้นมา ทุกคนจะได้รับรู้นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนกดเลยครับ กดสิ กดนะ กดยังอ่ะ กดหน่อย please กดนะครับ รู้สึกว่า energy ของ วี เจ วุ้นเส้นเปลี่ยนไปตอนไหน ภาพที่คนคุ้นเคยก็แน่นอนผู้หญิงคนนี้ อินเรื่องความรัก มีความเซ็กซี่ สายเดี่ยว <laughs> ชอบปาร์ตี้มีเพื่อนฝูงเป็นคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน ตัดภาพมาเป็นวุ้นในวันนี้ที่นั่งอยู่ต่อหน้าวู้ดดี้ที่รู้สึกว่าฉันโอเคละ ฉันสี่ทุ่มฉันขอนอนดีกว่า
อะไรประมาณนั้น
แล้วฉันฉันไม่ต้องไปสังสรรค์เออ
<laughs> ใช่ใช่
มีเพื่อนเยอะไม่ไม่ need เออไม่ได้ need
ไม่นิดไม่นิดไม่นิด
ฉันอยากทำงานฉันอยากโฟกัส
เหนื่อยเหนื่อย
ผู้ฉันก็ไม่อยากจะวิ่งไล่ตามหาฉันอยากจะอยู่มันเริ่มเปลี่ยนตอนไหน
ใช่ ใช่ หลังจากที่เคยแต่งงานตอนนั้นอะ
อืม
แล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยหลังจากเนี้ยชีวิตเราควรจะเป็นยังไง
อืม
เราเริ่มเริ่มแบบ analyze ตัวเองแบบอยู่กับตัวเองสองปีแบบไม่มีใครเลยอยู่แบบเงียบๆแล้วก็คิดว่าแบบเอ้ยตกลงเราอยากไปทางไหนเราชอบแบบไหนแบบคิดเลยตั้งแต่แบบตั้งแต่แฟนคนแรกจนถึงแฟนคนปัจจุบันอะเพราะเราตั้งใจว่าแฟนคนต่อไปอะเราก็อยากให้เป็นคนสุดท้ายเพราะว่าไม่มีใครอยากเปลี่ยนแฟนบ่อยๆแต่ว่าทุกอย่างเราควบคุมไม่ได้พี่วูดดี้
อืม
เริ่มเรียนรู้ตอนช่วงนี้แหละอายุประมาณสามสิบห้า
อืม
สามสิบห้านี่คือชีวิตแบบพีคสุดละ
การที่เราเคยแต่งงานมาแล้วแล้วมันก็จบไปแล้วเนี่ยและการที่เราจะแต่งต่อไปเราอยากรู้นะเพื่อเป็นความรู้ของยูนะ
อืม
มันมีความรู้สึกว่าต้องเปรียบเทียบไหมว่าฉันเคยแต่งและฉันจะไปแต่งต่อ แต่สำหรับยูมันคือมันไม่เกี่ยว มันคือคนละช่วงของชีวิต
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่ใช่วุ้นไม่เคยคิดว่าคนเราอ่ะ ต้องแต่งงานครั้งเดียวแล้วชีวิตความรักจะจบสิ้น
อืม
นึกออกปะคือคือยังไงอ่ะถ้าเกิดก่อนหน้าที่วุ้นจะแต่งงานวุ้นคิดอยู่แล้วแหละว่าการแต่งงานก็คือสุดท้ายละในชีวิตแล้วก็เหมือนแบบ ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากมีความรักอีกนอกจากแต่งงานสิ้นสุดแต่พอมาเจอกับตัวเองจริงๆอ่ะวุ้นคิดว่า คนเรามันมันต้องเดินต่อ คือถ้าเกิดเรามาจมกับแบบเฮ้ยความรักครั้งนี้ทำให้เราแบบผิดหวังทำให้เราเจ็บหรือว่าทำลายชีวิตเราแล้วชีวิตเราก็จะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะมันก็จะอยู่แค่อย่างเงี้ยแล้วเราจะทำลายชีวิตตัวเองทำไมอ่ะในเมื่อแบบเราควรจะเปิดโอกาสให้ตัวเองแบบมีความสุขอ่ะ
อืม
ต่อให้วุ้นไม่ได้อายุเท่านี้นะต่อให้วุ้นอายุแบบห้าสิบหกสิบแล้วเราวุ้นยังไม่เจอความรักอะวุ้นก็คิดว่าไม่แน่อายุเจ็ดสิบวุ้นอาจจะเจอรักแท้ก็ได้
อืม
นึกออกป่ะมันไม่มันไม่ได้มีใครที่มากำหนดว่าแบบเฮ้ยอายุเท่านี้คุณต้องแต่งงานแล้วจบแล้วก็ไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือคุณจะยังไงคุณก็ต้องอยู่กับมัน
อืม
คือถ้าคุณแบบทนไม่ไหวจริงๆอ่ะหรือว่าแบบมันไปกันไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็ต้องไปต่อด้วยตัวเองอ่ะ
ช่วงชีวิตที่ผ่านมาที่น่าจะดาวน์ที่สุดเลย และนานที่สุดคือช่วงไหน
ก็น่าจะเป็นช่วงช่วงที่ผิดหวังกับความรักช่วงนั้นแหละน่าจะน่าจะน่าจะนานสุดแต่มันไม่ได้นานขนาดนั้นน่ะคือเท่าที่คิดไว้อะมันควรจะนานกว่านี้แต่ว่าเราเหมือนแบบแข็งแรงได้เร็วเพราะว่าคนรอบข้างเราดีอ่ะอืม
อืม มีคำแนะนำไหมสำหรับคนที่อาจจะแบบ fail มากับความรักในรูปแบบต่างๆ แล้วแบบไม่
คุณ
move on ไม่ได้
คุณว่าอย่าปล่อยไว้นานแบบคือต้องบอกก่อนว่าความรักอ่ะมันไม่มีใครควบคุมได้อ่ะนึกออกปะคือถ้าเขาไม่ไม่ไม่ได้รักเราหรือเราไม่ได้รักกันแล้วหรืออะไรก็ตามอ่ะคือคือมันก็ควรจะมีชีวิตของตัวเองที่จะไปตามทางที่มันดีขึ้นแล้วสำหรับวุ้นอ่ะคือถ้าเกิดวุ้นแบบผิดหวังจากอะไรหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จจากอะไรอ่ะในอนาคตของวุ้นอ่ะหรือในปัจจุบันอ่ะมันต้องดีกว่าเดิมวุ้นคิดเสมอว่าชีวิตวุ้นอ่ะมันต้องดีกว่าอดีต
อืม อืม
การดูแลตัวเองของวุ้นมันต้องดีกว่าอดีตอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันจะทำให้เรามีความสุขอะถ้าเกิดเราแย่ลงเรื่อยๆหรืออะไรเรื่อยๆอะโหตายเร็วแน่นอนคือเราไม่อยากมีชีวิตแบบนั้นอะเราอยากมีชีวิตที่แบบโอเคยิ่งแก่ยิ่งมีความสุขยิ่งแก่ยิ่งมีความสุขมันจะทำยังไงได้มันก็เอาประสบการณ์มามาสอนเราที่ที่เราเรียนรู้มามาสอนเราในปัจจุบันว่าเข้าใกล้อะไรเราทุกข์ก็อย่าไปเข้าใกล้มันมีความสุขกับเรื่องอะไรก็วิ่งเข้าหามันอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อีกวันนึงที่เราคุยกันนะวุ้นบอกว่าไม่ค่อยเป็นห่วงแล้วเรื่องผู้ชายตอนนี้ ก็เลยจะถามไงว่ายูไม่ค่อยพูดเรื่องนี้เท่าไหร่นัก แฟนคนปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง
จริงวุ้นไม่ค่อยเปิดวุ้น
อืม
คิดว่าวุ้นจะไม่เปิดเลยคนนี้
อืม
เพราะว่าวุ้นเปิดแล้วเป็นไงอะพี่วู้ดดี้มันก็
อืม
มันก็รู้สึกว่าไม่อยากให้คนมานั่งแบบอ่ะเลิกอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวมีแฟนใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผู้หญิงทุกคนจะภูมิใจว่าแบบต้องเปลี่ยนแฟนหรืออะไรแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราแบบไม่สามารถรู้ได้ว่าคนนี้เป็นเนื้อคู่เราอะไม่ใช่ว่าแบบเรามองตากันแล้วแบบคนนี้คนสุดท้ายชัวร์มันก็ต้องเรียนรู้แล้วถ้าเรียนรู้แล้วมันมันไปกันต่อไม่ได้อะมันก็ไม่ฝืนไงก็ไม่ฝืนทั้งคู่เพราะว่าวุ้นเป็นคนมีจุดยืนอยู่แล้วว่าวุ้นไม่ชอบแบบอยู่กับคนที่ไม่มีถ้าเกิดอยู่กับเราเราไม่มีความสุขอะวุ้นขอเป็นเพื่อนดีกว่า
อืม อืม
แต่วุ้นก็ไม่รู้นะว่าเขาอาจจะมีความสุขก็ได้หรือเราอาจจะคือคือบางบาง relationship มันก็สลับกันอะบาง relationship เขาอาจจะไม่มีความสุขบาง
อืม
relationship เราอาจจะไม่มีความสุขกับเขามันก็ต้องแล้วแต่ว่า relationship ไหนใครเป็นคนบอกเลิกอะไรเงี้ย
ไม่เปิดหมายถึงว่าก็ไม่ได้ลงโซเชียลไม่ได้บอกใคร
คนนี้ก็คือคนนี้คือแอบคบกันแบบไม่บอกใครเลยแม้แต่คนเดียวก็ประมาณหกเดือน
เพื่อนก็ไม่บอกเหรอ
ไม่บอก
พวกแก๊งนางฟ้าก็ไม่รู้
ไม่มี ไม่มีใครรู้เลย
แล้วเขาไม่เขาไม่รู้สึกเหรอว่าอยู่แบบ
ช่วงนั้นโควิดไม่เจอใครอยู่แล้ว ตอนช่วงนั้นที่คบกันคือเป็นช่วงที่แบบที่ไม่มีใครเจอใครอยู่แล้ว
อืม
แล้ววุ้นอะบอกเลยวุ้นอะคิดในใจเลยว่าคนเนี้ยเดี๋ยวพอโควิดหายหรือเปิดเปิดประเทศแล้วหรืออะไรแล้วอะเขาก็เลิกกับวุ้น
อ่า
<laughs> คิดเลยว่าแบบไม่มีทางเขาไม่มีทางแบบ อยู่แน่นอนอะเพราะว่าเราอะเจอกันในช่วงโควิดใช่ป่ะแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้ไงวุ้นก็แต่วุ้นก็ มองเขาผิดหลังจากหกเดือนที่คบกันแล้วมันยังต่อมาได้ถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือคือคือมองเขาผิดอะคิดว่าเขาจะแบบไปเจอสังคมใหม่ไปเจอเด็กกว่าเราหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็จะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็ยังเหมือนเดิม
ในหัวคิดว่ายูอาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องแต่งงานใช่ไหม ยังใช่ไหมมันเหมือนกับว่า
วุ้นไม่เคยคิดเลยตั้งแต่เอางี้วุ้นไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลย
อืม
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แล้วเป็นไปได้ไหมว่ายูก็จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องแต่ง
เป็นไปได้
อืม
แต่ว่าก็อาจจะแต่งก็ได้
แล้วแต่
แล้วแต่ปล่อยเป็นตามธรรมชาติวุ้นคิดว่า
อืม
relationship ทุกอันเนี่ยวุ้นไม่เคยฝืนใคร
อืม
คือถ้าผู้ชายขอโอเคถ้ารักกันก็แต่งจบแต่ว่าถ้าเกิดแบบ
อืม
ไม่เคยไปแบบ push หรือว่ากดดันว่าเราแก่แล้วนะเราต้องแต่งเราต้องอะไรแล้วไม่เพราะวุ้นวุ้นรู้สึกว่า คนเรามันต้องแบบอยากทั้งคู่อะอยากพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้คุยกันเรื่องนี้ไหม
คุยเพราะว่าคนนี้เขาก็น่ารักอะเออวุ้นจะบอกว่าวุ้นก็ไม่วุ้นก็ไม่อยากพูดถึงเขาเยอะเพราะว่าวุ้นก็ไม่รู้อนาคตอนาคตก็คือวุ้นเรียนรู้แล้วว่ามันเป็นสิ่งไม่แน่นอนต่อให้วันนี้วุ้นพูดถึงเขาเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแบบดีแค่ไหนหรือความรักเราแบบ
อืม
happy แค่ไหนอะ เดือนหน้าวุ้นไม่รู้แล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นวุ้นก็ขอแบบ เรียนรู้แบบส่วนตัวไปดีกว่า
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้เวลากับ love เนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์
จริงๆเยอะนะแบบเยอะ
วันเนี้ย เยอะคือ
น่าจะแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเยอะเพราะวุ้นเป็นคน
ว้า ว
in love เหมือนกัน
ใช่พี่รู้ <laughs> ถ้าเกิดใครถามพี่วูดดี้นะว่า
<laughs>
ในบรรดาเพื่อนๆในวงการใครคลั่งรักที่สุดพี่ก็จะบอกว่าอ๋อกูไม่ต้องคิดเลยวุ้นเส้น
จริงเหรอ
คือเราอยู่กับเขามายี่สิบปีเนี่ย
ใช่ใช่เราเป็นคนแบบ
เป็นเหมือนคนที่แบบว่าต้องมีคนดูแลตลอด รู้สึกว่าไม่สามารถแต่พี่อึ้งตอนที่ยูอยู่คนเดียวสองปีนะ
<laughs> อืม
พี่ไม่คิดว่ายูทำได้พี่รู้สึกว่ายูต้องมีคนดูแลแบบเหมือนชอบให้มีคนเคียงข้างอ่ะ
ก็ ชอบจริงๆชอบมีความรักเราต้องใช้เวลากับตัวเองก่อนว่าว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมาแล้วก็ไปอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้แบบ ไม่อยากให้ชีวิตเราเป็นอย่างนั้นน่ะจริงก็อยากจบไปเลยแบบอ่ะเรียนรู้คนนี้แล้วจะมานั่งเรียนรู้ใหม่มันก็เหนื่อยนึกออกป่ะแต่ว่า
อืม อืม
เฮ้ยไม่มีใครควบคุมความรักได้
มันมีเรื่องที่พี่ไม่ค่อยคุยกับวุ้นนะแล้วแบบไม่ค่อยรู้ว่าวุ้นอีเรื่องนี้คือเรื่องมูอ่ะใช่ปะแต่ทีมงานบอกว่าหนัก
<laughs>
พอสมควรอาจจะไม่ใช่หนักแบบว่างมแบบไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่หมายถึงว่ามันมีมูของมันอ่ะ
จริงๆ ใช่จริงๆจริงๆอ่ะวุ้นไม่แน่ใจว่าคำว่ามูในสายตาคนอื่นเป็นยังไงอ่ะแต่สำหรับวุ้นอ่ะวุ้นเรียกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของวุ้นมากกว่าแต่วุ้นอ่ะไม่เคยอยากพูดออกทีวีเยอะเพราะว่าวุ้นรู้ว่า
อืม
ทุกคนจะมีความแบบไร้สาระทุกคนจะมีแบบอะไรวะแต่ว่าก็จะมีคนที่เขาเชื่อเหมือนเราก็จะมีเพราะฉะนั้นวุ้นขอพูดในในให้ให้คนที่เขาแบบเข้าใจเราฟังดีกว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
คนที่ไม่เข้าใจก็ดูแบบ entertain ได้หรืออะไรก็ตาม
อืมอืมอืม อืม
คือสำหรับพระแม่ลักษมีเนี่ยวุ้นเชื่อว่าเขาอ่ะให้วุ้นไม่เคยขาดไม่ว่าจะเป็นงานความรักเงินสามอย่างนี้ที่วุ้นรู้สึกว่าตลอดชีวิตนี้วุ้นก็มีตลอดทั้งที่บางช่วงวุ้นอาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องมีความรักก็ได้แต่ก็จะมีคนให้เข้ามาดูแลจิตใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันคงไม่ใช่เพราะความสวยของเราอย่างเดียวหรอกนะ
อื
<laughs> มันก็คงแบบอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ม อืมอืม อืม
คือวุ้นก็เลยเชื่อท่านมาตลอดวุ้นแทบจะไม่เคยขออะไรท่านเลย
อืม
จนคนมาบอกว่าขออะไรหน่อยไหมท่านรออยู่แล้วตอนนั้นอ่ะวุ้นก็เลยลองขอดูบอกว่าอยากได้แบบธุรกิจที่มั่นคงและเป็นธุรกิจที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่านี้ซึ่งตอนนั้นอะที่ขออะอยู่ตั้งแต่อายุสิบห้านะแต่ขอครั้งแรกอะตอนอายุประมาณสามสิบห้าแล้วเซวาก็มา partner วุ้นก็มา
ภายใน
ไม่ถึงหนึ่งปีก็มาแล้วก็เราเราเราก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก
อันนี้ขอไม่ได้บนถูกไหม
ไม่
ขอ
ไม่เคยบนอะไรเลย
ไม่เคยบน
คือคือวุ้นเลยไม่รู้ว่าสายมูอ่ะบางทีเขามูแบบไหนกันแต่ว่าสำหรับวุ้นน่ะคือพระแม่ลักษมีอ่ะเหมือนแค่เขาเป็นเหมือนแม่เราอ่ะเป็นแม่แม่เราก็ขออยู่แล้วนะแต่แม่เราก็คือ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 แม่แม่เราก็ส่วนหนึ่งแต่เขาเหมือนแม่เราที่ที่แบบลูกขออะไรแล้วแบบอยากให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกไม่เคยขอเลยแล้วเนี่ยพอขอครั้งแรกเขาก็ให้เลย
อืมอืมอืม อืม ก่อนจะไปคุยเรื่องเซวาแอมพูโสมดำเนี่ย อยากให้วุ้นฝากนิดนึงดีกว่า คนที่ดูอยู่วันนี้ที่เขากำลังจะทำธุรกิจ
ค่ะ
อาจจะเป็นอุตสาหกรรมเครื่องสำอางหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เขาอยากทำให้แบรนด์ไทยออกมาเป็นสากล มีคำแนะนำไหมว่าเขาจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจสู้กับอะไรบ้าง
วุ้นอยากบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะอย่างคนคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแบรนด์แบรนด์วุ้นจริงๆเนี่ยขายในประเทศไทยอย่างเดียวแล้วก็จะมีจะมีประเทศเพื่อนบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะภูมิใจที่สุดเลยก็คือการที่เราเปิดตัวมาแล้วเซเลบริตี้ต่างประเทศโดยเฉพาะแบบราชวงศ์อังกฤษอ่ะเขาได้ใช้ของเราจริงๆเขากล้าใช้ของของเราอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แบบเราภูมิใจมากว่าเฮ้ยต่อให้แบรนด์เรายังไม่ได้ไปขายที่ประเทศอังกฤษแต่ว่าคนอังกฤษระดับราชวงศ์เขามาลองใช้ของเราแล้วอันนี้ก็คือถือว่าเป็นกำลังใจต่อให้เราไม่ได้ไปขายที่นั่นแต่ว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบฝรั่งอ่ะเขายังกล้าใช้เลยแล้วระดับอย่างเขาอ่ะเขาใช้แบบแบรนด์แบบเป็นหมื่นกระปุกละกี่หมื่นก็ได้แต่เขามาใช้เซวาขวดละพันกว่าบาทอ่ะแล้วเขา happy แล้ว feedback ดีแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้วุ้นแล้วอ่ะนึกออกไหมแล้วก็ล่าสุดอีกก็มี
อืม
Christian Chiu ที่ Bring Empire อ่ะ
อืม
คือเราก็ดูเขามาตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ข่าวว่าเพื่อนเรารู้จักเขาเราก็เลยลองส่งส่งไปให้เขาลองใช้หน่อย
ส่งอะไรไปให้เขา
เซวาน้ำตบ
อ๋อเหรอ
ใช่ส่งผลิตภัณฑ์ของเซวาไปให้เขาใช้ แต่ว่าไม่ไม่ไม่คิดว่าเขาจะใช้หรอกแค่แบบเออเอาเอาไปให้เขาเห็นว่าแบบเนี่ยมีในโลกนี้นะคือคือผลิตภัณฑ์ของเราอะต่อให้ไม่ได้อยู่ทั่วโลกอะแต่ว่าให้คนที่แบบ ระดับแบบเซเลบริตี้ขนาดนั้นได้เห็นได้จับได้ใช้อะเราก็ happy แล้วแล้วสุดท้ายแบบเฮ้ยเขาเอาไป ใช้ในเรียลิตี้ของเขาเขาเอาไปวางให้อะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
อ๋อนี่ออก Ring Empire เหรอ
ตกใจ ออกออกออกรายการของเขาเลยอะอืม
อ๋อเหรอ ออกเบื้องหลัง Ring Empire โอ้
ออกเบื้องหลัง Wing Empire อะแล้วเราแบบเราแค่ส่งไปให้เขาให้เขาดูว่าแบบเนี่ยมีแบรนด์นี้ในโลกด้วยนะไม่ได้คิดว่าเขาจะใช้หรือจะโชว์ให้คนทั้งโลกได้ดูแต่แบบ
อืม
เราโชคดีมากอะ
ตอนที่เริ่มจะทำ product อะถามหน่อยสิว่า ตอนนั้นคือตั้งใจเลยไหม อย่างเซวาให้มันเกิดเลย หรือว่าตอนนั้นก็แค่ลองทำดู เพราะว่า อยู่เข้าใจแบบว่าอยู่เป็นคนที่แบบมีลูกค้ามาให้สนับสนุนเยอะมาก
อืม
และการจะทำแบรนด์ของตัวเองเลยเนี่ย แน่นอนโอกาสในการหาเงินจากการ present แน่นอน ผลิตภัณฑ์ความงาม มันก็คงจะต้องหมดไป ก็เลยอยากถามว่า ตอน
Circle Life ของมัน
เออ ก็เลยอยากถามว่าตอนนั้นอยู่คิด อะไรถึงเริ่มทำเอง
จริงๆตอนนั้นน่ะก็เนี่ยแหละเป็นช่วงที่โสดจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแฟนไม่มีอะไรเลย
อืม
ก็คือคืออยู่กับตัวเองแล้วก็คิดว่าลองมองอนาคตตัวเองอ่ะคือเมื่อก่อนก็เคยมองว่าโอเคฉันแต่งงานเดี๋ยววันนึงพองานในวงการจบไปเราก็คงสามีเราก็คงเลี้ยงเราดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอวันนั้นมันไม่เกิดขึ้น นึกออกปะคือไม่ไม่ได้หวังให้เขามาดูแลเราตลอดชีวิตนะแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าว่าตอนนั้นสมมติว่าถ้าเกิดในวงการเราไม่มีจริงๆอ่ะอย่างน้อยเรายังมีคน support เราไม่ต้องมาเลี้ยงเราก็ได้แต่แบบยังมีคนเคียงข้างเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนั้นเราอยู่คนเดียวแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเราต้องยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้ต่อให้เราแบบเป็นผู้หญิงที่วันนึงก็ต้องมีคนแบบ มาแต่งงานมาดูแลแต่ว่าเราไม่อยากใช้ไปคาดหวังหรือไปไปคิดว่าวันนึงคนอื่นจะต้องมาเลี้ยงเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นน่ะวันนั้นก็เลยคิดว่าเอ้ยเราต้องเราต้องมีของตัวเอง
อืม
เราจะทำยังไงก็ได้ให้เรามีของตัวเองแบบมั่นคง ไม่ได้มีแบบโอเคเป็นดาราไงเงินมันเข้าตลอดอยู่แล้วนึกออกปะแต่สุดท้ายอ่ะอ่ะพออายุเลขสี่ขึ้นมาเนี่ยมันต้องเริ่มลดลงไปเรื่อยๆตาม circle ของมันใช่ไหมแต่ว่าธุรกิจเนี่ยวุ้นว่ามันถ้าเกิดมันทำได้ดีอ่ะ มันอยู่ได้ยาวแล้วต่อให้วุ้นแบบอายุห้าสิบวุ้นอาจจะไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้แต่เงินมันยังเข้าตลอดอะไรเงี้ยวุ้นมีความฝันอยากจะเป็นอย่างนั้นมีเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่ว่าวันที่ทำเซวาจริงๆเนี่ยวันนั้นก็ เสี่ยงเหมือนกันนะ
เสียงเพราะว่า
เสี่ยงเพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่พี่วูดดี้บอกว่าการเป็นดาราเนี่ยมันได้เงินจากแบรนด์หลายๆแบรนด์มาตลอดปีหนึ่งเนี่ยแบบเยอะมากจริงๆอะ แต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งอะเรามีแบรนด์ของตัวเองอะอีกร้อยแบรนด์ที่เคยจ้างเราอะ เขาจะไม่จ้างเราแล้วนะ
อืม
เราต้องโฟกัสกับแบรนด์เดียวเท่านั้นเราจะยอมเสี่ยงไหมเราจะยอมแบบลุยไปกับ partner เราไหมที่แบบเราก็เพิ่งเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ย วันนั้นเราคิดเลยว่าแบบ เราตัดสินใจเลยดีกว่าเรายอมเสี่ยงเพราะเราคิดว่าเรามองอนาคตออกว่าตัวเนี้ย วันเนี้ยมันต้องไปได้ดีมันต้องไปแบบได้โตกว่าที่เราคาดคิดไว้แน่นอน เพราะว่าพลังของเราสองคนน่ะ partner วุ้นคุณปุ๊กกับวุ้นเนี่ยคือคือตอนนั้นน่ะมันล้นมากมันแบบคือเหมือนอยากจะทำให้แบรนด์เกิดอยากให้ทำให้แบรนด์ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะใช้เงินเท่าไหร่หรือว่าปีแรกอาจจะไม่ได้กำไรไม่ได้เงินเลยคือปกติเป็นดารายังไงอะเงินเข้าอย่างน้อยแปดหลักนึกออกปะมันก็ต้องมีแบบปีปีนึงอะไรเงี้ยแต่ต่อให้ตอนปีนั้นอะถ้าไม่นับเรื่องดาราการทำธุรกิจตัวเนี้ยปีแรกไม่มีเงินเข้าเลยอะแต่เราก็ยอม ไปต่อ
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าเรามองเห็นคุณค่าของแบรนด์เราเรามองเห็นคุณภาพของแบรนด์เราว่าเรามันโตขึ้นได้
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือวุ้นคิดถูกมากๆที่วุ้นทำเซวา
อืม
เพราะว่า เอ้ยอยู่ดีก็แบบ <laughs> อยู่ดีพูดแล้วมัน ทำไมพูดถึงเซวาแล้วมันเศร้า
อืม
<laughs> มันไม่ได้เศร้าแต่มันเหมือนแบบดีใจอะ
อืม
ยูไม่ได้พูดอะไรเลยทำไมต้องลอง
ดีใจว่า
ดีใจที่แบบเลือกที่จะทำเลือกที่จะทำแบรนด์นี้แล้วแบบ แล้วคนให้การตอบรับดีมากๆจนมันประสบความสำเร็จเกินกว่าที่เราคาดไว้ แล้วเราเราก็มองต่อว่าในอนาคตอะ มันมีบันไดขึ้นไปอีกให้เราแบบให้เราไปถึงจุดที่เราต้องการจริงๆอะ แต่ว่าที่มันเซนซิทีฟอะเพราะมันเหนื่อยมาก
ก็ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ คือกว่าจะถึงวันนี้มันเหนื่อยมันเหนื่อยตรงที่แบบมันมีอุปสรรคแล้วก็ไม่มีใครเห็นนอกจากทีมเราเองอะอย่างทีมวุ้นที่ทำเซวาก็คือแบบ partner วุ้นเขาก็เหนื่อยมากแล้วก็ทีมที่ทำด้วยกันอะทุกคนก็คือแบบสู้กันมากว่าแบบแบรนด์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแบรนด์ใหม่เป็นแบรนด์คนไทยที่แล้วเป็นแบรนด์ดาราที่มันต้องมีคนแบบดูถูกแหละว่าแบบ
ถูก
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปมาโปรโมทแป๊บนึงเดี๋ยวก็ไปอะไรเงี้ย
การอืมอืม
แต่สุดท้ายแบบเราทำจริงอะเราตั้งใจจริงๆแล้วมันก็เลยแบบ กลายเป็นตอนนี้จากหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราคิดว่า หมื่นขวดเนี่ยขอให้ขายให้หมดเถอะปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ตอนนี้กลายเป็นแบบโหเราเราเรามีหกผลิตภัณฑ์แล้วอะ
อืม
ที่มันมาถึงปีที่หกแล้วมันก็จะต่อยอดไปอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าที่ที่แบบเซนซิทีฟเพราะว่าระหว่างทางที่เราเหนื่อยหรือมีอุปสรรคอะคนอื่น ไม่เห็น
อืม
นอกจากแบบบริษัทของเราเองที่แบบ ร้องไห้จับมือไปด้วยกันไปกันต่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จับมือไปด้วยกันต่อ มันก็เลยมีทุกวันนี้ได้
แล้วไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มันง่าย
ไม่มี
เพราะคนคิดว่าอ๋อดารา
โปรโมท
สร้างอะไรมาก็ได้เดี๋ยวก็ขายได้ง่ายมากเลย
เออใช่ โปรโมทนิดเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะมันมากกว่านั้นนะคือเบื้องหลังที่วุ้นทำงานกันมันไม่ใช่แค่วุ้นโพสต์รูปหรือว่าทำอะไรแล้วมันจะขายได้อ่ะ
อืมใช่ เออ อืม
วุ้นทำมากกว่านั้นเยอะมากๆมากกว่าที่ดาราจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่วุ้นอย่างล่าสุดเนี่ยวุ้นให้พี่หนิงปณิตามาเป็น
อืม อืม
ซี อี โอ เพราะวุ้นรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นมากกว่าดาราเขาเป็นมากกว่าพรีเซนเตอร์เขาจะทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยแบบประสบความสำเร็จจะทำให้แบรนด์ของเราดังขึ้นเพราะว่า
อืม
inner ของเขาแล้วก็พลังของเขา
อืม
แล้วเราก็ได้พลังของเขามาใช้กับเราด้วยเพราะว่าตัวเขาแบบเก่งอยู่แล้วอะในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่เราลุ้นตอนแรกก่อนที่เขามาทำแบรนด์กับเราก็คือเขาจะรักแบรนด์เราเหมือนที่เรารักหรือเปล่า
อืม อืม อืม
อืมแล้ววันนี้เราเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาจริงจังจริงๆ
อยากให้วุ้นฝากนิดนึงดีกว่า
ต้องจริงใจกับลูกค้าโดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพของสินค้าเพราะว่าเราเป็นผู้บริโภคมาก่อนเรารู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องการคือคุณภาพที่ไม่ตกของสินค้าเลยคือมันจะมีบางอย่างที่แบบอ่ะทำมาแรกๆดีแล้วพอปีที่สามเริ่มลด ingredient เริ่มลดอะไรแล้วเราแบบรู้สึกว่ามันไม่ happy แล้วก็มีแต่เราอะไม่เป็นอย่างนั้นคือทุกอย่างวุ้นแบบเสมอต้นเสมอปลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นด้วยซ้ำแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่แบบให้คนตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาคือไม่ใช่ว่าแบบคือไม่ควรน่าเบื่อเซวาทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบไม่ได้มีแค่ตัวเดียวจะมีแบบเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จะมีแบบสื่อตลอดเวลาจะทำให้จะหลอนทุกคนตลอดเวลา <laughs> อยู่ในสื่อเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อย่าทำใช่
อืม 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 Marketing สำคัญ งบงบการตลาดสำคัญ
งบการตลาดก็สำคัญ
เพราะบางคนบอกว่า
คุณภาพงบการตลาด
บางคนบอกว่ายุคนี้ก็ยิง ad เอาอย่างเดียวไม่ต้องมีการตลาด
คนยิง ad อย่างเดียวก็คือ ad อย่างเดียวคนพี่พี่วูดดี้ลองใช้ตัวเองเป็นมาตรฐานว่าเราเราอยากดูแค่ ad อย่างเดียวอะเราก็คงอยากดูอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นเวลาแบบเราออกไป
อืม
interview กันหรือว่าเวลาเราออกไปใช้ไลฟ์สไตล์หรือแม้แต่เล่น TikTok หรือว่า Reel ใน ไอ จี หรืออะไรก็ตามอ่ะมันสามารถไปอยู่ได้หมดทุกสื่ออะไรเงี้ยขอให้คุณใช้เป็นแล้วก็ขอให้คุณตั้งใจอยากให้คนใช้ของคุณจริงๆแล้วก็คุณต้องมั่นใจด้วยเพราะวุ้นอะมั่นใจมากว่าทุกคนใช้แล้วต้องชอบทุกคนใช้แล้วต้อง
อืม อืม
happy เพราะว่า feedback ที่กลับมาตั้งแต่ทำมามันดีมากมันดีเหลือเชื่อ
อืม ยินดีด้วยกับทุกความสำเร็จ โดยเฉพาะก้าวใหม่ที่เอาโสมดำมาใช้ เล่าเล่าเรื่องตัวนี้หน่อย เพราะอีกวันหนึ่งเราได้คุยกันแล้ว
ได้ค่ะ
แต่อยากให้เล่าอีกครั้งหนึ่ง เพราะแอมพูเป็นอะไรที่มาแรงมากนะตอนนี้
ใช่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างตั้งแต่เปิดตัวมา
ดีใจที่แบบว่าทุกคนได้ลองใช้ของเราแล้วก็ดีใจที่ทำให้ตัวแทนของเราทุกคนน่ะมีรายได้เพิ่ม
อืม
เรื่อยๆคือคือบางคนเขาออกจากงานมาเลย
ตอนนี้พี่ตอนนี้
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าระบบ เรารับระบบตัวแทน
อ้าว เล่าเรื่องนี้สิ
คือเซวาแอมพูโสมดำเนี่ยเป็นเป็น product ใหม่ที่คุณทำร่วมกับพี่หนิงก็คือเป็นแอมพูทุบฝ้าคือช่วยในเรื่องของฝ้าโดยเฉพาะแต่ว่าผลพลอยได้อื่นๆก็คือได้ของผิวชุ่มชื้นคอลลาเจนอะไรต่างๆก็คือช่วยให้ผิวหน้าดีขึ้นแต่ที่เป็นแอมพูอ่ะเพราะว่าตัวแอมพูอ่ะมันเข้มข้นกว่าพวกทุกอย่างเลยคือทั้งครีมทั้งเซรั่มทุกอย่างจำเป็นต้องใช้ทุกวันแต่แอมพูเนี่ยเป็นสิ่งเข้มข้นที่ที่สามารถดูแลได้ตรงจุดจริงๆวุ้นก็เลยเลือกทำโสมดำแล้วโสมดำอ่ะก็คือมาจากเกาหลีอีกเกาหลีก็คือต้นกำเนิดของโสมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลือกโสมหกปีอบเก้าครั้งประสิทธิภาพก็จะดีแล้วก็ที่สำคัญคือโรงงานที่เกาหลีก็คืออันดับหนึ่ง
อืม
วุ้นเลือกมาแล้วบอกว่าต้องดีที่สุดเพราะไม่อยากให้ใครมาด่าวุ้นทีหลังว่าของไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายพอออกไปก็คือ
อืม
คนที่ซื้อไปแล้วหนึ่งครั้งที่สองซื้อเพิ่มสองครั้งที่สามซื้อเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้นะไม่ต้องมาบอกว่าใช้ดียังไงแค่คุณซื้อเพิ่มอะแสดงว่าคุณได้ผลละเพราะฉะนั้นแบบอันเนี้ยคือเรา
อืม
happy ละ
เชื่อว่าทุกคนที่ดูคอนเทนต์คลิปนี้อยู่ในขณะนี้ฟังเรื่องของเซวา เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเซวา
อยากให้
เขาต้องทำยังไงบ้างวุ้น
ให้เป็น ก็คือจริงๆง่ายมากเลยค่ะคือตอนนี้มี partnership ทั่วประเทศแล้วคุณสมัครกับ partnership ของเราก็ได้เพียงแค่ search เซวาแอมพูโสมดำก็จะเห็นร้านค้าอื่นๆขึ้นเยอะแยะมากมายก็ไปสมัครกับเขาก็ได้บอกอยากจะเป็น
อืม
partnership กับร้านไหนก็ตามที่คุณคุยด้วยหรือว่าถ้าเกิดอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมก็
อืม
at เอ็น เอส ดับเบิลยู Center ก็คือ ไลน์ at official ของเซวาอันนี้ถามได้เลยว่าอยากจะอยากจะซื้ออยากจะซื้อยังซื้อยังไงแล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนต้องเริ่มต้นยังไงคือคุณไม่ต้องมีอะไรเลยแค่โทรศัพท์แล้วสอบถามเราอย่างเดียวเดี๋ยวเราสอนให้ทุกอย่าง
อืม หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า Woody ใช้มาชีของเซวาทุกสองวันนะครับ
<laughs>
หน้าก็จะใสมาก
นี่
อ่ะ แต่โปรโมชั่นคือ
โปรโมชั่นก็คือโสมดำสองขวดปกติ สองพันสี่ร้อย บาทแต่ว่าวันนี้ก็คือราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ
แล้วก็ยังแถมมาร์คชีทที่พี่วูดดี้ชอบอีกสองแผ่น
อื ม
ก็คือเต็มที่มากๆสำหรับโปรนี้คุ้มมากจริง
จาก สองพันสี่ร้อย เหลือ หนึ่งพันเจ็ด
ใช่ก็คือลดไปเยอะเหมือนกันนะ
ร้อยว้าว เออ
<laughs> ลดไปเยอะเหมือนกันก็คือถ้าอยากได้เนี่ยนะคะ
เยอะมาก เยอะมาก
search เลยเซวาแอมพูโสมดำ Google Facebook ทุกอย่างนะคะก็สามารถใช้ได้แล้ว
ครับ ครับ อันนี้ Woody ได้มีโอกาสลองใช้แล้วนะครับ ทุกคน work จริงๆนะครับเข้าไป
อืม
search ดูแล้วก็ลองไปใช้เลย เพราะว่าคนเป็นฝ้ากันเยอะมาก แล้วตัวเนี้ยมันแบบว่าเข้มข้นกว่าเซรั่มอีกแอมพูรับประกันได้โดยเซวาของวุ้นเส้นนะครับ วันนี้มีอะไรมาให้ Woody ครับเนี่ย
ให้พี่วูดดี้นะคะตัวนี
อ้่า จริงๆเรามีแล้วแต่ได้อ
ได้อีกแล้วก็จะบอกว่าถ้าสนใจอยากสมัครเป็นตัวแทนของเรานะคะก็สามารถเข้ามาได้เลยที่ตัวแทนของเราทุกร้าน
ีกนี่
search เซวาแอมพูโสมดำก็จะมีร้านของตัวแทนมากมายสมัครได้เลยหรือว่าสมัครที่ ไลน์ at เอ็น เอส ดับเบิลยู Center ก็ได้นะคะก็เข้ามาเป็นครอบครัวเซวากันเยอะๆนะคะ